夢を見たんだよ。私怒ってた。
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่เห็นนะคะไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ค่ะฝ่ายอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานี่เองนะคะซึ่งตอนนี้ในมขของเราก็เต็มไปด้วยสีชมพูหวานแหววไปหมดค่ะอาจจะเป็นเพราะเจ้าซากุระมขก็เป็นได้นะคะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าซากุระมขคืออะไรตามฟ้ามาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะซากุระมขนั่นก็คือดอกกาลปพฤกษ์นั่นเองค่ะและวันนี้ค่ะฟ้าก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดอกกาลปพฤกษ์ของเราค่ะขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมวดีพรพงษ์รุ่งเรืองอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะตอนนี้ไม่ว่าจะไปทางไหนค่ะฟ้าก็จะเห็นดอกกาลปพฤกษ์บานทั่วมขของเราเลยนะคะพอดีว่าอยากจะทราบว่าความเป็นมาเป็นไประหว่างดอกกาลปพฤกษ์กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรามีความเป็นมายังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็ดอกกัลปพฤกษ์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งในตอนแรกที่มีการเปิดมหาวิทยาลัยนะคะ เรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดมหาวิทยาลัย แล้วก็ทรงปลูกกัลปพฤกษ์เอาไว้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเสด็จ แล้วก็ทรงปลูกต้นหนึ่งที่คณะทันตะนะคะ เนื่องในวโรกาสเปิดอาคารมหิตลานุสรณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีอีกต้นหนึ่งซึ่งสมเด็จพระเทพนะคะ เสด็จ ทรงปลูกเนื่องในวโรกาสทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสิริคุณากรแห่งนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วลักษณะต้นเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์แล้วก็มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างคะเผื่อจะได้นำไปเป็นความรู้ให้กับตัวเองด้วย
ค่ะ ก็ชื่อกัลปพฤกษ์ดอกกัลปพฤกษ์ของเรานะคะ ก็จริงๆชื่อไทยเนี่ยก็มีบางคนก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าจะเรียกว่าต้นอะไรดี เพราะว่ามีบางพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าต้นกาลพฤกษ์
อ๋อค่ะ
นะคะ แต่ว่าอันนึงที่ต้องทราบคือกาลพฤกษ์ในที่นี้ต้องสะกดด้วยลอลิงนะคะ เป็นกาลพฤกษ์หรือกาลปพฤกษ์ก็ได้คือต้นเดียวกัน
อืม
แต่มีต้นไม้อีกอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากาลพฤกษ์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เวลาเขียนจะสะกดด้วยลอจุฬา นะคะคนก็จะสับสนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของกาลปพฤกษ์ต้นไม้ประจำมหาลัยของเราเนี่ยก็จะชื่อว่า Cassia bacariana นะคะก็เป็นเป็นพันไม้ในวงถั่ว
อืม ค่ะ
ค่ะเป็นวงเดียวกับต้นคูณที่ดอกสีเหลืองนะวงเดียวกัน
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคล้ายๆกันแต่คนละสี
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ ซึ่งเจ้าดอกกัลปพฤกษ์ค่ะอาจารย์จะบานในช่วงไหนบ้างคะ
ก็ดอกกัลปพฤกษ์จะเริ่มบานประมาณมกราถึงเมษายนค่ะ
เรียกได้ว่าบานในช่วงฤดูหนาว
ฤดูหนาวใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ต้อนรับฤดูร้อนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
จากนั้นก็จะเป็นดอกคูณต่อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเวลาปลูกค่ะอาจารย์พอดีว่าอยากจะเอาไปปลูกแต่ว่าไม่รู้ว่าปลูกยังไงปลูกยากหรือง่ายยังไงบ้างคะ
ค่ะในการปลูกก็ส่วนใหญ่ก็จะได้จากการเพาะเมล็ดค่ะเอาเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำนะคะจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก่อนที่จะเอาไปปลูกเพื่อให้ได้ต้นอ่อนมาก่อนแล้วถึงจะไปลงดินอีกทีนึง
ค่ะ อ๋อ เห็นว่ามีดอกมีหนอนเยอะหรือเปล่าคะเกี่ยวไหมคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็เวลาปลูกจะมีหนอนเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อมีน่าเขาไม่ค่อยเอาไปปลูกที่บ้านไหมคะ
ที่จะทำลายต้นค่ะบางคนก็บางคนก็อยากไปปลูกที่บ้านเพราะว่าชื่อเป็นมงคลใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะไม่อยากไปปลูกเพราะมันจะมีหนอนที่มาทำลายต้นทำให้ต้นมันอาจจะตายง่ายหน่อยเวลาที่มันเริ่มโตแล้วค่ะ
อ๋อ ชื่อมงคลนี้ยังไงล่ะคะอาจารย์
ก็ชื่อมงคลก็คือชื่อกาลปพฤกษ์นะคะมันมันเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในความหมายนะคะแล้วก็คนโบราณเชื่อว่าต้นกาลปพฤกษ์เนี่ยเป็นต้นไม้แห่งสวงสวรรค์เป็นต้นไม้แห่งความสำเร็จถ้าใครอยากได้อะไรก็ให้ขอจากต้นกาลปพฤกษ์
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าฟ้าจะขอแฟน
<laughs> อันนี้จะ
<laughs> ขอได้ไหมคะ
จะจะขอนี่ก็ต้องแล้วแต่เนาะก็น่าจะได้นะคะแบบน่ารักแบบนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาขอพรจากต้นกระเพากันนะคะเผื่อจะได้แฟน ค่ะ แล้วในเรื่องของลักษณะต้นไม้เขามีอายุนานไหมคะอาจารย์ในการเติบโตอยู่ได้นานไหมคะ
ก็อยู่ได้นานค่ะส่วนใหญ่ต้นกระพฤกษ์ก็จะเป็นไม้ต้นที่สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรอยู่ได้หลายหลายหลายสิบปีค่ะอายุก็ค่อนข้างยืน
อืม ค่ะทำไมถึงคล้าย กับซากุระของประเทศญี่ปุ่นอาจารย์สงสัย <laughs> ฟ้าสงสัย
ส่วนที่คล้ายน่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะสีของกลีบดอกแล้วก็การออกดอกเพราะพวกนี้จะออกดอกเป็นช่อตามตามกิ่งนะคะแล้วก็
อ๋อ
สีเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพูเข้มนะคะเสร็จแล้วพอใกล้ๆจะร่วงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นตัวดอกซากุระเวลาบานเนี่ยก็จะมีสีคล้ายๆกันคือสีชมพูแล้วก็อีกอันนึงคือต้นกระปพฤกษ์เวลาออกดอกใบก็จะร่วง
ค่ะ อืม
เนาะมันก็เลยดูเหมือนกับทั้งต้นกลายเป็นสีชมพูไปหมดเลยก็เลยคล้ายกับซากุระ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอีกนิดนึงคำถามสุดท้ายค่ะดอกไม้ดอกกะลาพฤกษ์กินได้ไหมคะอาจารย์
เอ่อส่วนของดอกนี่ยังไม่เห็นใครไม่ไม่ไม่เห็นใครเอาไปกินนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนของฝักเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อ๋อประโยชน์ของมันคืออะไรคะ
ก็เขาจะเอาเนื้อในของฝักนะคะซึ่งเป็นส่วนที่กั้นระหว่างเมล็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยเอาไป ทำเป็นยาแก้ แก้ไข้ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นยาระบายอ่อนๆแต่ถ้าเกิดว่ากินเยอะก็จะเป็นยาถ่าย
อืม อืมอันนี้เดี๋ยวไปขอลองขอไปทำสูตรทีหลัง
ค่ะแต่ว่าต้องดูสูตรดีๆนิดนึง
ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับดอกกระปะพฤกษ์มากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมวดีพรพงษ์รุ่งเรืองอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะและถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะมาถ่ายภาพหรือว่ามารับความรู้เกี่ยวกับดอกกระปะพฤกษ์มขก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะมหาวิทยาลัย Khon Kaen ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์นะครับของการปั่นจักรยานกันนะครับ เรียกได้ว่าพวกเรามีข้อแนะนำในกับเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยคือจะต้องมีการออกกำลังกายนะครับในระดับปานกลางขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีต่อวันนะครับทุกกลุ่มอายุเลยทีเดียวในขณะที่ในงาน วิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของผมนะครับพบว่านักเรียนที่ปั่นจักรยานไปโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะมีระดับกิจกรรมทางกายหรือว่าการออกกำลังกายระดับปานกลางขึ้นไปเนี่ยสูงถึง ยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับหรือว่าหนึ่งในสามของข้อแนะนำเลยทีเดียวนะครับในขณะที่การปั่นจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายทำได้ทุกที่นะครับหลายคนอยากจะปั่นแบบเดี่ยวก็ได้ปั่นแบบกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องของการปั่นจักรยานในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพเพื่อส่งเสริมสุขภาพเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกฝนทางด้านการกีฬาก็ได้นะครับสามารถปั่นได้เทียบกับทุกกลุ่มอายุหรือจะใช้ในชีวิตประจำวันเองก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นไปโรงเรียนปั่นไปตลาดนะครับปั่นไปทำงานซึ่งตอนนี้การปั่นจักรยานก็มีความน่าสนใจแล้วก็หลายคนก็เริ่มหันมาให้กับความสนใจเรื่องของการปั่นจักรยานมากขึ้น นะครับในขณะที่เรื่องของงานวิจัยต่างประเทศก็ได้มีมีการรับรองว่าการปั่นการปั่นจักรยานนั้นสามารถที่จะส่งเสริมเรื่องของสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวจะพูดกันอีกทีใน เทปหน้านะครับแต่ว่าในทางการแพทย์และก็ในทางกายภาพบำบัดเองเนี่ยนะครับเราก็มีการใช้การปั่นจักรยานในการฟื้นฟูผู้ป่วยทั้งระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบประสาทระบบกระดูกกล้ามเนื้อหรือแม้แต่ในเด็กสมองพิการหรือว่าในผู้สูงอายุเองก็ตามแล้วก็มีการใช้การปั่นจักรยานนี่แหละเป็นวิธีการในการรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศที่ร่มรื่นอันแสนจะสดชื่นซึ่งสามารถพบได้ในมหาวิทยาลัย Khon Kaen แหล่งโอโซนขนาดใหญ่ของจังหวัด Khon Kaen ค่ะสำหรับปั่นลั่นมอเทปหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปชอบชิมกินเที่ยวที่ไหนนั้นสามารถติดตามชมได้ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าและทีมงานปั่นลั่นมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ